ความเสี่ยงใหม่ที่เข้ามาว่าจะกดดันการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ ดังนั้นครับในมุมของทางภาคผู้ประกอบการเองภาคเอกชนทางสภาอุตสาหกรรมเองจะมองว่าเพราะว่าล่าสุดถ้ายึดตามคำสั่งของศบคล่าสุดนะครับไม่มีการล็อกดาวน์แต่มองว่าการระบาดรอบนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาประเมินกันต่อนะครับวันนี้คุยกันกับคุณเกรียงไกร
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
เธียรนุกุลครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเกรียงไกรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกนิกาคุณอัศวินและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะคุณเกรียงไกรคะถ้าดูจากมาตรการสบคที่ออกมาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างตรงใจกับผู้ประกอบการตรงใจกับภาคเอกชนมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าพื้นที่สีแดงไม่มีเลยค่ะสักจังหวัดเรามองยังไงคะ
ครับก็ผมคิดว่าอันนี้ก็ดีครับเพราะว่า ทางภาคเอกชนเนี่ยเราคงไม่อยากให้มีการล็อกดาวน์
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นการที่ไม่มีพื้นที่สีแดงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีก็เป็นพื้นที่สีส้มซึ่งก็จะมีหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เข้มข้นขึ้นแต่ว่าไม่ล็อกดาวน์ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยก็คงเป็นประสบการณ์ที่ทางภาครัฐ นะครับได้แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าสบคแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีประสบการณ์มาตลอด2ปีที่เราเผชิญกับโควิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะมีโอมิครอนในช่วงนี้นะครับ จะระบาดเร็วอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าความร้ายแรง นะครับหรือว่าความรุนแรงแล้วก็อัตราเสียชีวิตเนี่ยมันต่ำมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไข้แค่ไม่กี่วันก็ฟื้นตัวได้นะครับและยิ่งตอนนี้เราก็มีข้อดีก็คือว่าเรามีภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีเพราะว่าเรามีการฉีดวัคซีนเนี่ย2เข็มไปแล้วเนี่ยกว่า100
อืม
ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นกำลังเร่งฉีดเข็มที่3อยู่เพราะฉะนั้นไอ้ภูมิคุ้มกันในระดับนี้เนี่ยกับมาตรการที่เป็นอยู่เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นมาตรการที่ค่อยๆทำไปเพราะว่าต้องเรียนนะครับว่า ทุกๆประเทศตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะต้องสร้างสมดุลระหว่างภาคสาธารณสุขและภาคเศรษฐกิจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเข้มงวดในสาธารณสุขเลยอย่างล็อกดาวน์อะไรเนี่ยเราเห็นแล้วครับว่ามันเสียหายต่อเศรษฐกิจเสียหายต่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะ
ครับ
SME จำนวนมากนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คงไม่เป็นคุณนะครับแล้วท้ายสุดเนี่ยภาครัฐเองก็เป็นภาระที่จะต้อง มีการจัดสรรงบประมาณหรือหางบฉุกเฉินนะครับมาอัดฉีดมาเยียวยาจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสมดุลและก็การบริหารจัดการที่เหมาะสมเนี่ยคงจะทำให้ทั้งสองอย่างไปด้วยกันได้ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นเองนะครับคือถ้ายึดตามมติของศบคบอกว่าไม่มีการล็อกดาวน์แต่ถ้าเราประเมินกันในมุมของเอกชนความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับภาพของเศรษฐกิจไทยนะครับกับการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนเองความเสียหายมันจะมากจะน้อยขนาดไหนฮะ
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเป็นตัวเลขตัวจำนวนเงินเนี่ยตอนนี้ยังคงเร็วเกินไปที่จะประเมินเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์จากนี้ไปนะครับ
อืม ครับ
อืม
ผมว่าอย่างนี้ครับจากการที่ได้มี การได้เสนอแนวทางว่ามันมี3ภาพนะครับที่เป็น3
อืม
scenario
ค่ะ
ครับ
ที่1คือว่าถ้าการระบาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก10,000 คนนะครับ หรือว่า ระยะที่2ก็คือประมาณ 15,000 คนขึ้นไป
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ worst scenario หรือแย่ที่สุดคือประมาณ 30,000 คนขึ้นไปผมคิดว่าตอนนี้มันกำลังยังไม่ถึงหมื่นนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มที่ทุกคนคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าอาจจะแตะหมื่นได้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่มาตรการของการควบคุมเพราะว่าการที่มีการประกาศนะครับในเรื่องของพื้นที่โซนนิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เกิดมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็จะมีการเฝ้าระวังมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นการแข่งกับเวลาในการที่จะกดตัวเลข
ค่ะ อา
ถ้า
อืม
สมมุติว่าเราตัวเลขเราเนี่ยไม่มากนะครับ
ค่ะ
ประมาณสัก 15,000 20,000 คนผมคิดว่าสาธารณสุขเรายังรับมือไหวเนี่ยคงไม่มีผลกระทบ ต่อภาคเศรษฐกิจมากเท่าไหร่นัก
อืม
นะครับแต่ว่าช่วงสั้นเนี่ยแน่นอนครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมได้เคยสัมภาษณ์ไปบ้างแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็รอคอยจนเมื่อปีที่แล้ววันที่1พฤศจิกายนมีการเปิดประเทศเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะพวก SME ทางด้านของภาคท่องเที่ยวภาคค้าปลีกร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็ดีใจขึ้นว่าจะได้กลับมาค้าขายกันจะได้มีเงินสะพัดกันบ้างนะครับแต่ดีใจอยู่แป๊บเดียวนะครับก็มีโอมิครอนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบในช่วงสั้นนี้นะครับก็ยังได้รับผลอยู่นะครับแต่ถ้า
ครับ
อืม
เราไม่ล็อกดาวน์เนี่ยก็ยังดีกว่าช่วงที่ล็อกดาวน์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในภาคอุตสาหกรรมภาคอื่นๆเนี่ยยังเดินหน้าอยู่ครับเพราะว่ามาตรการตอนนี้เนี่ยในภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรมเราเข้มข้นมาตลอดเพราะเรารู้ว่าเราจะต้องเรียนรู้กับการอยู่กับโควิดเพราะเรารู้ว่ามันต้องอยู่นานพอสมควร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมีการคัดกรองมีเรื่อง
ค่ะ
Bubble and Seal เรื่องของการ
อา
distancing ต่างๆนะครับแล้วเราเชื่อว่าครับว่าถ้าสถานการณ์เนี่ยมัน สั้นนะครับทั่วโลกไม่นานนักตามที่คนบอกว่า มาเร็วแต่ไปเร็วถ้า
อืม
ค่ะ
สมมติว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะฟื้นกันทั้งโลกได้สิ่งที่เรากังวลว่า
ครับ
คู่ค้าของเราเนี่ยครับโดยเฉพาะภาคส่งออกซึ่งเคยเป็นพระเอกในปีที่แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวของเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
อืม
เราส่งออกปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง 16% นะครับ
ครับ
และตอนนี้เรายังคิดว่ายังดีอยู่แต่ว่าพอโอมิครอนเนี่ยระบาดไปทั่วโลกโดยเฉพาะอเมริกา วันหนึ่งมีคนติดเชื้อถึง1 ล้านคนนะครับแล้วก็ในยุโรปเนี่ยเรากำลังเฝ้าจับตาดูว่าถ้าพวกนี้เนี่ย ประเทศเหล่านี้เนี่ยสามารถยังคุมอยู่ไม่บานปลายไปกว่านี้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้ามันบานปลายเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องปัญหาของ supply chain
ครับ
disruption นะครับซึ่งอันนี้จะส่งผลในเรื่องการที่เราจะส่งออกไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะทำให้เรื่องของคอนเทนเนอร์เรื่องสายการเดินเรือต่างๆเนี่ยจะเป็นปัญหาที่กลับมาใหม่
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะไม่เป็นผลดีกับการส่งออกเท่า
ค่ะ
ครับ
ไหร่ครับ
ตัวปัจจัยสุดท้ายที่คุณเกรียงไกรพูดถึงนี่แหละค่ะเราเองภาคเอกชนเตรียมพร้อมรับมือยังไงคะรวมไปถึงพลังงานที่มันก็โอ้โหราคาพุ่งขึ้นต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้เรามีความท้าทายนะครับ นอกเหนือจากที่ตะกี้เราคุยกัน
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ
ครับ
อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกนะครับที่กำลังเกิดขึ้นอันเนื่องมาจาก ค่าพลังงานที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับเป็นที่ทราบกันนะครับว่าช่วงหนึ่งเนี่ยโลกเนี่ย หยุดการเดินทางนะครับสายการบินสายการเดินเรือรถยนต์ต่างๆไม่ใช้น้ำมันเพราะหยุดกัน
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการผลิตน้ำมันเนี่ยก็ลดลงพอตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว น้ำมันก็ขาดนะครับดีมานด์มามากเนี่ยปรากฏว่าราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งขึ้นตลอดนะครับ
ครับ
มันก็ส่งผลทำให้ราคาโภคภัณฑ์ต่างๆเพราะว่าสินค้าทางด้านต่างๆก็ขึ้นราคากันมากในสหรัฐอเมริกา มีอัตราเงินเฟ้อถึง 6.8% ซึ่งสูงที่สุดในรอบ 40 ปี
ครับ
เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันจะส่งผลทำให้มีแนวโน้มที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะทำให้ต้นทุนต่างๆมันจะเพิ่มขึ้นไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นอัตราเงินเฟ้อก็ยังเป็นความท้าทาย นะครับแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นผู้นำเข้าน้ำมันเยอะแต่โชคดีที่อาหารการกินของเราเนี่ยยังราคาไม่แพงยกเว้นหมูนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยยังพอไปได้อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูเรื่องของ
ค่ะ
supply chain disruption อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้เราเป็นผู้ส่งออกเนี่ยหลายอุตสาหกรรมกำลังปวดหัวเรื่องชิปขาดแคลน
ครับ
ค่ะ
นะครับในอุตสาหกรรมรถยนต์ในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ต้องใช้ชิปจำนวนมากเป็นส่วนประกอบสำคัญในการที่จะส่งออกตอนนี้มันเริ่มมีปัญหาขาดแคลนมาถึงประเทศไทยแล้วครับ
ครับ อืมครับดังนั้นแหละครับช่วงนี้คือเริ่มเห็นพวกราคาสินค้าเกษตรเนี่ยขยับขึ้นแล้วแต่สินค้าภาคอุตสาหกรรมเองล่ะครับตอนนี้แนวโน้มเนี่ยมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยไหมอย่างที่คุณเกรียงไกรบอกว่าอย่างชิปเองก็ยังขาดแคลนอยู่เลยตอนนี้
อืม
ใช่ครับตอนนี้ราคาทุกอย่างนี่นะครับขึ้นหมดนะครับอย่างที่เราจะเห็นนะครับว่าช่วงหนึ่งอุตสาหกรรมหนักอย่างเช่นเหล็ก
ครับ อืม
นะครับทองแดงทองเหลืองอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีราคาที่สูงขึ้นไปเยอะซึ่งก็ส่งผลทำให้ค่าครองชีพเนี่ยสูงขึ้นในลักษณะของค่าก่อสร้างก็แพงขึ้นไป
อืม
นะครับค่าน้ำมันทุกอย่างในค่าโลจิสติกทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยกำลังมาอยู่ซึ่งมันจะกดดัน นะครับทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจและกดดันกำลังซื้อของประชาชนที่กำลังค่อยๆฟื้นเนี่ยมันจะฟื้นไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าราคาสินค้าที่แพงเกินไปนะครับแล้วก็ประเทศไทยเราตอนนี้เราก็ยังมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งที่ยังเป็นเรื่องน่ากังวลก็คือเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนซึ่ง
ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ
สูงถึง 90% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นหมายถึงกำลังซื้อของคนไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยังติดปัญหาเรื่องภาคหนี้สินอยู่ครับที่ยังมีหนี้จำนวนมากครับ
ค่ะทีนี้คุณเกรียงไกรต้องขอถามแบบนี้ว่ามาตรการที่ภาครัฐอัดแคมเปญออกมาเอาเรียกว่าตั้งแต่เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงช็อปดีมีคืนต่างๆคนละครึ่งเฟส 4ที่จะเกิดขึ้นช่วงเมษายนนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้มากน้อยขนาดไหนและผู้ประกอบการเองยังมีปัญหาเรื่องเงินทุนไหมคะโดยเฉพาะคนตัวเล็ก SME อะค่ะ
สำหรับมาตรการที่ภาครัฐทำออกมาเนี่ยช่วงหลังๆผมว่าโดนใจนะครับแล้ว
ค่ะ อา
ครับ
ก็ได้ผลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ช็อปดีมีคืนหรือว่ากรณีจ่ายคนละครึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงมีการโครงการเป็นโครงการที่3โครงการที่4โครงการที่5ต่อเนื่องกันนะครับไปเรื่อยๆผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นมาตรการหนึ่งที่ช่วยได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อ้อ
คำถามที่ดีที่สุดเนี่ย
อืม
คือต้องเรียนนะครับในภาวะที่มีความอ่อนไหวนะครับโดยเฉพาะ SME ภาคท่องเที่ยวภาคบริการค้าปลีกค้าส่งร้านอาหารซึ่งยอบแยบกันมาเนี่ยนะครับ2 ปีมา
ค่ะ
หลายคนก็ล้มหายตายจากไปแล้วพวกที่เหลืออยู่นี่คือพวกสาหัสอยู่นะครับแล้วก็เหลือเงินที่กระสุนเนี่ยเรียกว่าน้อยมากนะครับเป็นเงินก้อนสุดท้ายของก้อนสุดท้ายจริงๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเปิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเจอโอมิครอนเนี่ยโดยจิตวิทยาเนี่ยมันก็ทำให้
ครับ
กลุ่มนี้ได้รับผลกระทบอีกเช่นเคยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไปขอเงินกู้หรือเข้าแหล่งเงินทุนเนี่ยจากแบงก์หรือว่าจาก
อืม
พวกฝ่ายการเงินต่างๆเนี่ยจะเข้าได้ยากนะครับจะไม่ได้ตังค์ทั้งที่เป็นคนที่ต้องการเงินต้องการกระสุนมากที่สุดในเวลานี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ฝากภาครัฐก็คือคงจะต้องมาดูแลคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นอีกนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยจะหามาตรการในการเยียวยาว่าจะเป็นเม็ดเงินอะไรต่างๆที่จะช่วยสนับสนุนให้เขาถึงแหล่งเงินทุนได้นะครับเพื่อเป็นการต่อออกซิเจนให้เขาจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับคุณเกรียงไกรครับอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาคือการขาดแคลนแรงงานนะครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ขอให้อัปเดตนะฮะว่าบรรดาโรงงานในสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเองตอนนี้ยังรันกันตามปกติไหมครับหลังจากมีการระบาดของสายพันธุ์ใหม่ฮะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าจากการที่เราฟื้นตัวการส่งออกเราดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้การผลิตของเราเนี่ยต้องเพิ่มนะครับแต่ว่าคนงานเนี่ยก็มีการกลับไปในช่วงที่เกิดระบาดมากๆตอนนั้นเนี่ยครับทำให้ขาดแคลนแรงงานโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวนะครับจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแรงงานคนไทยที่กลับภูมิลำเนาแล้วไม่กลับมาเพราะว่าเข้าไปสู่ภาคการเกษตรละ
อืม อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องพึ่งแรงงานต่างด้าวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้ทำการสำรวจนะครับว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราต้องการแรงงานอีกประมาณ 500,000 คน
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นเช่นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ เราก็ได้คุยกับทางกระทรวงแรงงานแล้วก็ทางกระทรวงแรงงานก็ได้มีการเซ็น MOU กำลังจะนำแรงงานเหล่านั้นเข้าทีนี้พอเปิดประเทศนะครับภาคบริการร้านอาหารต่างๆก็ต้องใช้แรงงานต่างด้าวก็ต้องการอีก 300,000 คนรวมแล้วเขาบอกว่าประมาณ 800,000 คนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานวันที่ 10 มกราเนี่ยเขาจะมีมาตรการมีการชี้แจงให้ชัดเจนแต่ตอนนี้มีการไปลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะขอให้ มีการนำเข้าแรงงานมาซึ่งตอนนี้ก็ลงไปแล้วเนี่ยมีประมาณ 58,000 กว่าคนที่ขอไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ก็
ค่ะ
ทางกระทรวงแรงงานกับ
อืม
ทางฝ่ายผู้ประกอบการก็กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับก็ต้องรีบเร่งนำเข้ามาครับแต่ว่าก็ต้องคัดกรองนะครับเพราะว่าโอมิครอนเนี่ยก็อาจจะมากับแรงงานเหล่านั้นมาตรการคัดกรองต้องสำคัญนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแถมมาด้วยกับพวกโอมิครอนครับ
ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากคุณเกรียงไกรมากนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีนะครับคุณ
ค่ะค่ะ
ครับ
ลลิตาและคุณอัศวินครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลนะคะรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะโอ้ประเด็นสุดท้ายน่าสนใจมากเลยนะคะขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวมาก็จริงแต่ก็อย่าลืมว่าต้องสกัดโอมิครอนกันด้วยนะคะเพราะว่าน่าห่วงทุกๆประเทศแหละค่ะไม่ใช่เฉพาะบ้านเราคุณผู้ชม
ครับ เออ ใช่ครับ